ตอนนี้เราก็เดินทางมาตรงที่ ซุ้มประตูทางขึ้นสวรรค์นะครับ นมัสการพระธาตุดอยตุง ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยนะครับผม นี่เลยครับ ซุ้มประตูทางขึ้นสวรรค์นะฮะนมัสการพระธาตุดอยตุง ก็จะเดินขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ครับผม
กูเตือคนเดียวกันนี่
อันนี้กำลังเดินนะฮะทุกคน สบายสบาย อันนี้กำลังเดินครั้งแรกเลยวะครั้งแรกใช่ไหมฮะ
หลายครั้ง
ว้าว ทางเส้นนี้เนาะ โอเค
ขอถ่ายให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
อ๋อพี่กำลังไลฟ์
ดอกสวย
แนะนำให้หาไม้นะเจ้าข้างบนดินมันร่วนซุยมันลื่นค่ะ มันเป็นหินหล่อน แนะนำให้หาไม้ค่ะ
คนเห็นเรื่อยๆตลอดทาง
จะแลบานหมดละ มาหาเนี่ย 52 โล
โอ้
วิ่ง52 โล มันเท่าเงากันไป พี่เขาเนี่ยนะ
มาถึงจุด
หลังชุดมีสี่ค่ะชายสองหญิงสองเจ้า
จุดตรงนี้เราน่าจะเป็นคนล่าสุดแล้วครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะ หน่วยปฐมพยาบาลจุดที่1ก่อน
เพื่อพี่เป็นลบกลางดอยไง
คุปปราสาท นะครับ
อยู่จุดหน้าอยู่เจ้า
ถ่ายเจ้าหน้าที่หน่อย ครับผมครับผม นี่ โรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำ
คุณคะ
อ๋อ
ขาวๆน้อยๆนี่นะ
ขาวๆน้อยๆแล้วอันที่ใหญ่ๆเนาะครับ
ขาวน้อยๆตรงนี้นะ อันนี้บ้านปากกล้วย
ปักกล้วย
เจ้า
ปักกล้วย
จุดชมวิวกม.12อ่ะ
ว้าว นี่ ว้าวซุม โอ้ หมอกควันเยอะ
ไม่ค่อยเห็น
<laughs> มาเราเดินขึ้น ดอย ขึ้น พระธาตุดอยตุง เดินขึ้นพระธาตุดอยตุงครับผม
อ๋อ นี่จะเข้าสู่ทาง อันนี้ละ ไม่ใช่ทางถนนละ
อ๋อ อันนี้นะ ว้าว โอ้มีเด็กน้อยด้วยอ่ะ สุดยอด ให้เด็กน้อย มีเด็กน้อยมาเดินด้วย <laughs> เก่งจังเลย หนูเก่งจังเลยถ่ายรูปไว้หน่อย <laughs> อ๋อ ชันเขาบอกว่าชันแน่หน่อย โอ้นี่
อย่าลืมเอาไม้เท้าติดมือไปด้วยนะ
อ๋อจริงเหรอ
เบานะครับข้างบนมีดินสไลด์
อ๋อไม้เท้า
เอาได้เลยมันก็จะ
โอเค โอเค ขอบคุณมากครับ <laughs> พี่เอาก็ได้ผมไม่เอา <laughs> โอ้จุดนี้เยอะเลย อ๋อ จุดแรก <laughs> ถึงจุดที่นี่ก็มีห้องน้ำบริการนะครับ นี่ จุดตรงนี้ อ่างเก็บน้ำโครงการพัฒนาโดยตรงนะ นี่มีน้องๆด้วย <laughs> นี่
ค่ะ
อ๋อ
ต้นมันอยู่ตรงนั้น
สบ้ามอน
ใช่ ที่ชาวเขาเอามาเล่นตอน อะไรนะ ปีใหม่เขาอะ
อ๋อ
โยนอะ
โอ้โห โอ้ใหญ่มากเนาะ <sighs>
เชิญชมเขาสะบ้ามอนก่อนป่าไผ่ ค่ะอันนี้สะบ้ามอนเจ้า
สบ้ามอน
เจ้า
สบ้ามอน
อันนี้จะมาคุณอย่างคะท่านหมอ
อันนี้เอาไปเผาเป็นถ่านถุงเป็นถ่านแก้ไขค่ะ
โอ้ ว้าว
เจ้าจะเอากะลีแบกับอะไรอย่างกับป้องนี่กับบอก
ถึงโค้งป่าสักครับ นี่ หน่วยปฐมพยาบาลจุดที่3ศาลาป่าสัก นี่3 กิโล มีหมู่เราทุกคน แต่ละคน <laughs> เนี่ยครับผม จาริกบุญ
เต่าไงเราจะไม่ล่อเขาไง
ขออนุญาตนะครับ ครับ ครับผม ขนาดเอา ขาตั้งกล้องมานะทุกคน <laughs> ไม่ได้ใช้ 5 กิโล ขออนุญาตนะครับ นี่
เพื่อนะทางจะชันหน่อย ทางจะชันเจอกันที่บ้านครับครับพี่
โอเค สู้ๆครับ ลานจอดฮอ หน่วยพยาบาล หน่วยปฐมพยาบาลจุดที่ 4 ลานจอดฮอ
เดินทุกปีนะ
นี่ถ่ายรูปกัน อีก 6 กิโลครับทุกคน 6 กิโล <laughs> สู้ๆครับ โอ้ จอด นี่น้อง
จุดที่ 5 ประตูผา
ใช่แล้ว
โอ้มีลาดลงหน่อย
โอ้
ไปกันเลย
อีก 4 กิโลถึงวัดพระธาตุดอยตุง นี่
ตะกี้ 6 โลใช่ไหม
เออ นี่
เหลืออีก 4 โล
สุดยอดเลย
เขาเดินทางมานี่เป็นหน่วยตา
เราวิ่งเลย อ้าวไม่ไปเหรอ
เลยนะครับ
อ๋อ อันนี้ไปมาแล้วเหรอครับ
ครับลงมาจากข้างบน
ว้าว
ผมอยู่ที่จุดที่ 6 อะครับ
อ๋อ
เป็น 4 โลนี่
ที่เจ้าหน้าที่อยู่เหรอโลนึง หรือว่าอะไร
ตรงที่ 6 จุดมีเจ้าหน้าที่อยู่
อ๋อ โอเค ยอด
แต่นี่เราเนาะ
มันอ้อมๆอ่ะเนาะ
เขาเดินอ้อมเขา แล้วเขาจะเรียกขึ้นดอยเหรอ
นี่ต้องระวังนะเนี่ยตรงเนี้ย
อีก 2 กิโลถึงวัดพระธาตุดอยตุงฮะ 2 โล เออ ต้นไม้ใหญ่ เออ อ๋อ โอ้ ใช่ 2 โล โอเค ถึงแล้ว <laughs> โอ้ ดูแต่ละคน เฮ้ย